สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการแข่งขันวันที่ 3 ของกีฬาปันจักสีลัตชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2518 ชิงถ้วยประทานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติบรรยากาศในงานวันนี้ก็คือมันเช่นเดิมนะครับ ซึ่งในวันนี้มีการจับฉลากแจกของรางวัลแก่ผู้ที่เข้าชมการแข่งขัน
ครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมารับชมกีฬาชนิดนี้ครับขอ เรียนเชิญมารับชมได้ที่ ลานอเนกประสงค์ครับเทศบาลเมืองชัยภูมิครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่เองครับส่วนผลกีฬาจะเป็นเช่นไรนะครับ เรามาติดตามชมกันเลยนะครับในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 45 กิโลกรัมเป็นการพบกันระหว่างอาสาสมัครทหารพราน ขจรเกียรติพรหมจันทร์จากกองทัพบก เป็นฝ่ายบุกเข้าทำสามารถสะสมแต้มตั้งแต่ยกแรกทำให้เป็นฝ่ายชนะนายปัญญาสาธรผลจากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชุมพร ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัมเป็นการพบกันระหว่าง นางสาวช่อทิพย์ละเหมจากจังหวัดปัตตานีพบกับนางสาวสุภาวดีสุขอนันต์จากสพลสมุทรสาครในคู่นี้การแข่งขันคู่ขี้สูสีกันมากต่างฝ่ายต่างผลัดกันลุกผลัดกันรับ จบการแข่งขันสพลสมุทรสาครเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัม เป็นการพบกันระหว่างนางสาววิสุดาสุขเจือ จากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยพบกับนางสาวมุนทิลาวัฒนภักดีจากกองทัพบก คู่นี้ต่างฝ่ายต่างมีฝีไม้ลายมือสูสีกันรู้ทันเกมซึ่งกันและกันแต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายนางสาววิสุดาสุขเจือจากสพลสุโขทัยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 55 กิโลกรัมหญิงเป็นการพบกันระหว่างนางสาวรุจิราวงศรีวอจากสพลชัยภูมิพบกับนางสาวสายลุงเพ่งทิศจากโรงเรียนละแมวิทยาโดยรุจิรา จากสพลชัยภูมิเป็นฝ่ายบุกเข้าทำมากกว่าแต่ฝ่ายละแมวิทยาก็สู้สุดใจแต่สุดท้ายก็พ่ายให้กับรุจิราจากสพลชัยภูมิ ประทับใจในการแข่งขันครั้งนี้มากน้อยเพียงใดครับ
ก็ครั้งนี้ก็ประทับใจมากค่ะ เพราะเป็นการทำชื่อเสียงให้สถาบันและจังหวัดชัยภูมิค่ะ
แล้วการเอาชนะในวันนี้เนี่ยแมตช์ครั้งนี้เนี่ยยากไหมครับ
ก็ถือว่ายากค่ะ เพราะว่าคู่แข่งก็เก่งเหมือนกันค่ะ
แล้วเราตั้งเป้าไว้ มากน้อยเพียงใดครับ
ก็ ตั้งใจจะเอาเหรียญทองให้สถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิค่ะ
ครับขอบคุณครับ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 55 กิโลกรัมชายเป็นการพบกันระหว่างนายสุกันหลอดคำจากจังหวัดชุมพรพบกับนายสุทินชัยชนะจากสพลชัยภูมิในเกมนี้ฝ่ายจังหวัดชุมพรโชว์ฟอร์มได้ เหนือกว่าสามารถเอาชนะนายสุทินชัยชนะจากสพลชัยภูมิไปได้ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัมหญิงเป็นการพบกันระหว่างนางสาววนิชากรภูพวกจากสพลตังพบกับนางสาวแคทริยาแสนอุบลจากสพลชุมพรในคู่นี้ต่างฝ่ายต่างเร่งทำคะแนนแต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายสพลชุมพร ที่เป็นฝ่ายเอาชนะสพลตังไปได้ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่างนางสาวกมลชนกหอมมาก จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 20 พบกับนางสาวฮามิดะ ชัยสงคราม จากสพลตัง ในคู่นี้ฝีมือใกล้เคียงกัน แต่ฝ่ายสพลตังออกอาวุธเร็วกว่าทำให้เป็นฝ่ายชนะไปได้ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่างนายลุคมาน บือราเฮงจากนูซันตรานาราธิวาสพบกับนายมะไซนีสเลมันจากสพลยะลา ในคู่นี้ต่างฝ่ายต่างบุกเข้าทำคะแนน แต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายสพลยะลาที่เอาชนะไป ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 75 กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่างนายฉัตรชิมมาจากสพลชัยภูมิ พบกับนายวรวิทย์จิตอำนวยจากกองทัพบก ในคู่นี้แข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่ด้วยฝีไม้ลายมือก็ทำให้กองทัพบกสามารถเอาชนะสพลชัยภูมิไปได้
ครับพอใจผลงานกับการแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่าครับ
ครับผมก็ ในการแข่งขันครั้งนี้ผมก็ พึงพอใจมากนะครับแต่ว่าพอดีซ้อมน้อยมาหน่อยแต่ก็ ครับ
แล้วเป้าหมายที่ตั้งไว้ในการแข่งขันครั้งนี้ล่ะครับ
ครับผมก็ จะคว้าเหรียญทองไม่ได้ครับผม ครับ
รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 80 กิโลกรัมชาย เป็นการพบกันระหว่างนายพงศธรโต๊ะสลัม จากสพลยะลา พบกับนายอนันตศักดิ์ศรีสกุล จากสพลชัยภูมิ ผลการแข่งขันสพลชัยภูมิ โชว์ฟอร์มเหนือกว่าสามารถเอาชนะสพลยะลาไปได้อย่างสวยงาม
ต่อไปนะครับเราจะไปถามคณะกรรมการว่ามีทัศนคติอย่างไรกับการแข่งขันครั้งนี้ และมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันครั้งนี้ครับ
เรื่องของการตัดสินนะครับก็มีแต่ว่า เราจะเป็นผู้ที่ ช่วยในเรื่องของการกรรมการตัดสินนั้นมีผู้ช่วยมีทั้ง chairman มีทั้งกรรมการตัดสินแต่ละคู่นั้นจะมีทั้งหมด6คนด้วยกัน นะครับ6คนแล้วก็มีประธานกรรมการแข่งขันอีก การตัดสินนั้นมีการผิดพลาดน้อยที่สุดครับผม
แล้วมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างไหมครับ
ก็ ต้องมาการที่มีปัญหาเสร็จเราต้องเรียกกรรมการมาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันมาถามกันว่าตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ no หรือ yes no หรือ yes ก็คือได้สมบูรณ์หรือไม่ได้สมบูรณ์ตามภาษาไทยครับผม
ครับส่วนสำหรับการแข่งขันในวันที่3ครับก็เป็นไปอย่างสนุกนะครับดูฟรีแถมมีของแจกด้วยนะครับ ส่วนการแข่งขันจะมีไปจนถึงวันที่2 เมษายนครับ2558นะครับเป็นวันแข่งชิงชนะเลิศนะครับ
นอกจากนี้นะครับประชาชนและเยาวชนท่านใดสนใจ ก็มาชมทักษะได้ที่สนามกีฬาอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชัยภูมิ ทั้งหมดนี้ก็คือผลการแข่งขันกีฬาปันจักสีลัต วันนี้หมดเวลาของเราแล้ว สวัสดีครับ